แป้งพริมของพิมรี่พายเนี่ยกันน้ำจริงป่ะ
เห็นก็บอกว่าจริงนะเอาหน้าจุ่มชักโครกแล้วก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
แน่ใจนะฉันจะทดสอบ
เออก็แน่ใจสิแหม ฮะ
ไหนกันน้ำจริงไหม โห
ยังการปะ
เป็นไงกันน้ำอยู่ไหม
กูก็ว่ายังกันนะ ฮะ
โอ้ยน้ำลาย
สัตว์เต็มหน้าเลย
กันน้ำอยู่ไหม
มึงยังคิดว่ากันอยู่หรือเปล่าล่ะ
กันสวย
อีพิมพ์มึงบอกว่ากันใช่ไหม กูยังสวยไหมมึงบอกกูหน่อยสิอีพิมพ์
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ฮะ
เป็นไงล่ะพ่นน้ำสี่รูปแบบเลยหน้ายังกันน้ำอยู่ไหม
อันนี้มึงทดสอบหรือมึงเกลียดกูเนี่ย
<laughs>
<laughs> ยังอยู่
โอ้โหดีจริง
โอเค และแล้วมันก็มา นี่แป้งพริมของพิมรี่พายที่เขาบอกมันหายากนักหนากูได้มาแล้วแต่ไม่เห็นเหมือนพิมรี่พายเลยอ่ะเนี่ยข้างกล่องเนี่ยหน้าเดิมหรือหน้าใหม่หรือหน้าอะไร ได้ข่าวว่าของปลอมก็มีด้วยเหรอแป้งพริมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงนะคะเอามาแล้ว3เบอร์รอบที่แล้วเอามาผิดเบอร์โดยอีพิมพ์ด่าเลย <laughs> และแล้วเราก็ได้มาทั้งหมด3เบอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะและหลายคนบอกว่า MadamPam คะหนูเจอของปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้อะค่ะเดี๋ยวเรามาสังเกตกันนะคะมึงดูง่ายๆหน้าตลับก็คือรูปอีพิมพ์ข้างกล่องก็คือรูปอีพิมพ์ เหมือนกันปะ แล้วสรุปอันไหนของแท้ของปลอม
เหมือน
<laughs> เหมือนตรงไหน แป้งเนื้อเป็นอย่างไรสีเป็นอย่างไรอ่ะดูปาดไป ลูกเฮ้ยเบอร์2สีผิวฉันแล้วฉันเจอแล้วไม่ลอยแล้วแล้วก็บอกว่ามันกันน้ำกันจริงไหมรอบที่แล้วหน้าไปจุ่มในโถส้วมดูรอบนี้
ทุเรศทุเรศที่สุด
กันน้ำไหม กันจริงๆไม่เชื่อถุยน้ำลายใส่หน้ากูเดี๋ยวแต่งหน้าใส่เดี๋ยวพ่นน้ำลายใส่หน้ากูเลยนะ <laughs> ยังเนียนเหมือนเดิม
ใช่แป้งอันเนียนแต่ผิวขี้กากขึ้น
เหม็นน้ำลายบูดดิเนาะ <laughs> หน่วยกล้าตายกลับมาอีกแล้วกับแป้งอีพิมพ์ <laughs> แป้งพริมของอีพิมพ์อีพวกเพื่อนปากที่ชอบไปฟ้องเนี่ยดูนะมึงคราวนี้นะถ้ากูรีวิวนะแน่จริงมึงไปฟ้องสิ สรุปมันไปฟ้องจริงเว้ยเฮ้ย <laughs> ทีมงานพิมรี่พายติดต่อกูมาให้มา3ตลับจัดไปเลยเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันเลยว่าดูซิ3ตลับ3สีเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าแล้วเนี่ยเขาบอกว่าหนูซื้อมาค่ะตลับมันเป็นอย่างเงี้ยของปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูเลยนะติดสกอตเทปไปก่อน1แพ็ค300 บาทค่ะมาอยู่กับแพมรี่พายขายทุกอย่างค่ะ เพื่อนอีพิมพ์เนี่ยขี้เสือกของจริง มันไปบอกยายพิมพ์เนี่ยอีนาง MadamPam เนี่ยอีแพมรี่พายขายทุกอย่างเนี่ยมันเอามารีวิวขี้เสือกได้ใจกูก็จัดให้สิคะเดี๋ยวขอมอบรางวัลค่ะเป็นหนังยาง5 เส้นค่ะเอาไปดีเล่นๆนะคะ <laughs> บำรุงผิวด้วยการใช้รองพื้นตอนนี้แหม่อีดอกเรื่องมากนะบางคนบอกว่าอันนี้บีบแค่นี้นะแค่นี้พอบางคนบอกว่า2 นิ้วนะถึงจะพออีสัตว์มึงเอาง่ายๆนะใช้สมองคิดแต่งหน้ากันแบบฉลาดฉลาดเลยค่ะทุกคนค่ะมึงทาไปแค่ว่าให้ทั่วหน้าก็พอแล้วเพราะรองพื้นเนี่ยมันก็กันแดดแป้งมันก็กันแดดแล้วแล้วมึงจะทากันแดดเพื่ออะไรอีกถ้าหน้าใหญ่ก็ใช้เยอะหน่อยแค่นั้นเองไม่ต้องคิดอะไรมากมึงจะเถียงอะไรกันนักกันหนาวิธีใช้กันแดดที่ถูกต้องเพื่อ <laughs> เราก็จะลงรองพื้นบางๆนะคะกับแพมรี่พายขายทุกอย่าง ขายแล้วค่ะนี่ค่ะพระอาจารย์ฟูกค่ะ1 ชิ้น150 บาทนะคะสนใจก็ซื้อค่ะกูขายแค่ไม่กี่อย่างนี่เรื่องมากอีพิมพ์ขายทุกอย่างนี่ไม่ปวดหัวไตห่าแล้วอ่ะนี่แป้งพิมพ์650 บาทเดี๋ยวเรามาดูเลยนะ1 2 3กูจะรอดกับเบอร์ไหน <laughs> มึงดูตลับตลับตลับของแท้ต้องมีหน้าพิมรี่พายที่เป็นสังกะสีสังคโลชุบสีทองเท่านั้นแกนจมูกต้องเป็นแกนจมูกอันแรกที่อีพิมพ์ทำหน้าต้องมีความคล้ายไมเคิลแจ็คสันแพ็กเกจสวยรอบที่แล้วไงกลัวเบอร์หนึ่งมารีวิวอีพิมพ์ทักเลยค่ะเพื่อนถ้าเพื่อนจะซื้อเนี่ยกรุณาซื้อให้ตรงเบอร์ด้วยไม่งั้นหน้ามึงก็จะเทาๆเขียวๆนะคะ อีดอกกูหน้าซิดไปเลยค่ะซึ่ง undertone ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีผิวเหลืองเบอร์หนึ่งนะคะเราใช้ปาดไปค่ะ ถ้าใครอยากขาวก็ใช้เบอร์หนึ่งใครอยากผิวนวลๆก็ใช้เบอร์สอง ใครอยากเนียนๆมากๆก็ใช้เบอร์สามอีดอกสรุปกูใช้ได้ทั้ง3เบอร์เลยนะคะ <laughs> วันนี้เราจะมาใช้เบอร์02นะคะมันเหมาะกับดิฉันมากแต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองถ้าใครอยากอ่อนนี่เลยค่ะใช้แป้ง6ชิ้น900 บาทที่ MadamPam ขายเป็นขนช้างแมมมอสเอ้ยเป็นขนนางมอยช้างแมมมอสล้วนๆคัดมาแต่ขนที่ซื่อๆตรงๆนะคะเอามาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ใช้กันได้ถึงบ้านถ้าใครเราชอบบางๆอ่ะกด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 ไปแต่ถ้าใครอยากได้บางกว่านี้นี่ใช้ปาดไปอย่างนี้ อีพีมันทาอย่างนี้ <laughs> สัตว์มีหน้าละแป้งขายดีจังเลยเคาะจนหมด <laughs> นี่เรามาโชว์หน้าสดให้ดูเนี่ยแกนจมูกก็ยังเป็น original 10 ล้อชนยังไม่ตายเลยเพราะอะไรอีดอกหัวทุยมากถามมีอะไรขี้เลื่อย อ่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าขาระวังของปลอมนะคะเรามาดูกัน2ตลับนะคะในนี้เบอร์หนึ่งทั้ง2ตลับค่ะอีสัตว์ของจริงทั้งของอัน <laughs> อย่าลืมนะคะแกนจมูกต้องเป็นเลเวล1เท่านั้น original อันแรกเท่านั้นแกนจมูกของพิมรี่พายเท่านั้นถึงจะเป็นของแท้มึงดูตลับแล้วมึงดูกล่องด้วยดูอันนี้นะคะกล่องเนี่ยจะเป็นแกนจมูกอันที่2อันนี้เนี่ยอันแรกอันนี้อันที่2อันปัจจุบันน่ะเขาบอกว่าอันที่5 <laughs> มันเป็นสี undertone เหลืองๆอะเพราะอะไรตากูบอดสีเราใช้แปรง6ชิ้น900 บาทนะคะเดี๋ยวเราจะมา shading กันนิดนึงถามว่าถ้าไม่ shading เลยเนี่ยดูซิหน้ากูสภาพดูได้ซะที่ไหนแกนจมูกก็ไม่มีอะปาดไปค่ะแต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองทาไปเถอะแป้งนี้เนี่ยทาแล้วเนี่ยหน้าไม่มันค่ะทาแล้วไร้ยางอายนะคะเพราะไม่มียางออกมาจากหนังหน้าเลยนะคะใครที่เป็นคางคกที่ผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นหนังไก่หน้าแห้งเหมือนส้นตีนแตกเนี่ยก็กรุณาทาบำรุงก่อนแล้วค่อยทาแป้งหรือทารองพื้นไปก่อนแล้วค่อยทาแป้งนะคะเพราะบางคนเดี๋ยวบอกว่าโอ๊ยแป้งไม่ดีเลยทาไม่ติดเลยอีดอกบางทีเนี่ยหน้าแห้งเป็นส้นตีนแตกนะคะท่านผู้ชมขาท่านผู้ชมก็ต้องแบบว่าเฮ้ยบำรุงก่อนนิดนึงแล้วค่อยทาแป้งถ้าไม่ดีนู่นไปด่าอีพิมพ์อย่ามาด่ากูอุ้ย <laughs> เราก็มาใช้แป้งเบอร์หนึ่งมาทำเป็นไฮ ไลท์กันนิดนึงนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยใต้ตาเนี่ยมันเยิ้มเชียวนะคะแล้วก็บอกว่าอายไลเนอร์ไม่ดีเลยค่ะไม่กันน้ำกรุณาใช้แป้งนะคะทาไปก่อนเพื่อเอาความมันออกนะคะไม่ใช่แป้งเขา แต่มึงอะทาแป้งขี้เหนียว <laughs> ทาไปเถอะแต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองประเทศไทยนี่สัตว์ร้อนที่หายทาไปนะคะแล้วใช้มือสัมผัสค่ะว่ายังมียางอยู่หรือเปล่าถ้าหน้ายังมียางอายอยู่ทาต่อค่ะทาไปเรื่อยๆจนไร้ยางอายนะคะ650ก็คุ้มนะอีดอกเดี๋ยวกูเอาไปจุดธูปบูชาตลับหนึ่ง แป้งพริมของพิมรี่พายเนี่ย650เนี่ยมันแพงไหมพูดจากใจจริงเลยถ้ามีปัญญาซื้อแสดงว่าไม่แพงแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญญาซื้อแสดงว่าแพง <laughs> นิยาม MadamPam ถูกปะถ้ามีปัญญาซื้อคือไม่แพงไม่แพงก็คือไม่แพงแล้วมันทำไมทำมาแต่เฉดสีเหลืองๆล่ะคะตอนแรกไงอีพิมพ์เนี่ยตั้งใจว่าจะทำเนี่ยขายทั่วโลกแต่พอดีว่าพูดภาษาอังกฤษกับเขาไม่รู้เรื่องมีอยู่คลิปนึงอะที่มันบอกว่าพูดภาษาอังกฤษกับเขาไม่รู้เรื่องมันก็เลยแบบว่าซื้อได้มาแต่นมผึ้งอันนี้เป็นแป้งนมผึ้งแป้งนมผึ้งอะไรแป้งนมผึ้งออสเตรเลียมันพูดได้แค่นั้นแหละมันก็เลยทำมาแต่เฉดสีนี้เพราะอะไรมันคุยกับเขาไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษไม่เก่งถามว่ากูเก่งเหรออีสัตว์โง่พอกัน <laughs> ถ้าเกิดใช้ดีชม MadamPam ค่ะใช้ไม่ดีด่าอีพิมพ์ค่ะ <laughs> แป้งพริมของพิมรี่พายเนี่ย650เนี่ยเหมาะสำหรับผู้หญิงที่วัย30ผิวหน้าไม่สม่ำเสมอคล้ำฝ้าคล้ำแดดคล้ำนู่นคล้ำนี่นะคะเหมือนกับว่าทำงานอยู่กลางแดดมาตลอด24ปี <laughs> เหมือนกูที่ทำเหล็กดัดอยู่มา20ปี <laughs> อยู่กลางแดดมาตลอดหน้าของเราก็มีปัญหาก็คือว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะแล้วก็มันทำให้หน้าเราหมองคล้ำเราก็ต้องใช้แป้งที่ปกปิดแป้งพริมเนี่ยก็ช่วยตอบโจทย์กูไหมช่วยตอบโจทย์แต่ถามว่าคุณพิมรี่พายไหมถ้ามันลดให้เนี่ยกูจะขอบคุณแต่ถ้าเกิดว่าไม่ลดให้เนี่ยกูไม่ขอบคุณ <laughs> นะคะเขาบอกว่าเป็นล็อตที่2อะนะเพราะล็อตแรกเนี่ยอีดอกแตกหมดขายไม่ได้ หลายคนที่บอกว่ามันขายดีมากจนกลัวของปลอมเนี่ยไปซื้อที่ไหนนุ่นไปซื้อกับอีพิมพ์อย่ามาซื้อกับกูของกูของปลอมแน่นอนแต่ถ้าไปซื้อกับอีพิมพ์มาได้ของแท้กูต้องรีบแต่งหน้าก่อนเดี๋ยวผัวกูมาเดี๋ยวกูได้ถามว่าสวยไหม <laughs> กูใช้แป้งถูกเบอร์ใช้แป้งเบอร์2แล้วนะคะรอบที่แล้วเนี่ยใช้แป้งผิดเบอร์ผัวกูยังบอกว่าสวยเลยเพราะอะไรผัวกูตาบอดสีแล้วคราวนี้ดูซิถ้าทาแป้งถูกเบอร์เนี่ยมันจะชมกูไหมว่าสวย MadamPam คะหาผัวดีๆได้จากไหนล่ะคะผัวดีๆแบบนี้มึงก็หาผัวตาบอดสีมึงกูสิยากอะไรคะคุณขาแต่ตั้งแต่แต่งมาเนี่ยหน้าเราก็ดู bright ดูเนียนนะมันเบลอรูขุมขนดีนะฉันจะบอกหล่อนนะในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันน่ะเพื่อนรักเพื่อนรักถ้าหล่อนอยากประหยัดต้นทุนนะหล่อนไปที่กรมป่าไม้แล้วไปหานมผึ้งในประเทศไทยทำแล้วมึงบอกว่ามาจากเกาหลีก็ได้ลดต้นทุนเหลือกระปุกละ350รับประกันอีสัตว์ขายดีเหมือนเดิมแหละ <laughs> แต่กำไรน้อยลง <laughs> เหลือกำไร20 บาท <laughs> เพื่อนรักวันนี้เราใช้อายแชโดว์ขี้หมูขี้หมาพอนะคะ299 บาทซื้อมาจากเว็บไซต์จีนนะคะถ้าผิวหน้าเราสวยเนี่ยแต่งอะไรเนี่ยมันก็จะสวยไปหมดละค่ะคุณขางัดเบ้าไปด้วยสีน้ำตาลเข้มแต่แป้ง650ถามแพงไหมก็ไม่แพงหรอกมันโอเค ใช้เลยค่ะแป้งพิมพ์ก็เนี่ยของพิมรี่พายของแท้แกนจมูกต้องอันแรกเท่านั้น มึงดูถามว่าเหมือนตัวจริงตอนนี้ไหมไม่เหมือนมึงจำไว้ต้องแกนนี้สั่งไปแล้วเอารูปเก่าให้เขาทำมันเลยไม่เหมือนตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวทัวร์ลงกูแน่เลย เรามาใช้ดินสอเขียนขอบตาสีดำดำยิ่งกว่าขาหนีบดำยิ่งกว่าฮีMadamPam นะคะเขียนตาล่างให้ชัดๆนิดนึงเมื่อวานไปแต่งหน้ามาไปแต่งหน้าลูกค้าแล้วทุกคนทักหมดเลยบอกMadamPam ทำไมตัวจริงสวยจังเลยอะ bright aura มากเลยอะดูเป๊ะดูดีดูแบบว่าโอ้โหคือสวยมากสวยสวยกว่าในกล้องเยอะ ถามว่าเพราะอะไรนี่ค่ะใช้แป้งพิมพ์650 บาทเหรอไม่ใช่ กล้องมันเยี่ยคุณวิทย์ถ่ายไม่สวยกูเลยไม่สวยแต่ถามว่าหน้าเนียนใสได้ก็อีแป้งพิมพ์เนี่ยแหละแล้วใช้ผิดเบอร์ด้วยนะขาวกว่าหน้าเบอร์หนึ่ง <laughs> เพิ่งได้มาเมื่อวานขนาดใช้ผิดเบอร์กูยังสวยได้เลยนะคะขอบคุณประชาชนทุกคนทุกๆกำลังใจด้วยนะคะที่เมตตาให้MadamPam เนี่ยมีชีวิตรอดหลังจากการโดนทัวร์ลงทับ <laughs> คนอื่นก็ไม่กล้ารีวิวแล้วกูกล้ารีวิวมีอะไรไหมอ่ะเพราะอะไรเพื่อนพิมพ์ได้ยินไหมเพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรักก็ไม่ด่ากูหรอกเพื่อนรักก็ด่าก็ด่าได้ดอกแต่กัดกูตลอดทาแป้งผิดเบอร์ ซื้อไปรีวิวอ่ะซื้อให้ถูกเบอร์ นี่แกคุณวิทย์มาแล้ว <laughs> คุณวิทย์
หืม
ฉันสวยไหมคะ
สวยจ้า
น่ะเห็นปะล่ะขนาดยังไม่ได้ติดขนตาไม่ได้ทาแป้งไม่ได้ทำอะไรเลยผัวกูตาบอดสีมองยังไงกูก็สวยดูสิดูใกล้ๆไม่เชื่อ
อืมหอมดีนี่มันแพมรี่พายขายไม่ออกสักอย่างนี่
<laughs> เอากูทำไมล่ะ
<laughs> ขายออกอย่างเดียว
อะไรล่ะ
อืมกี
<laughs> พิมรี่พายก็ทำแบบกูไม่ได้เพราะอะไรอีพิมพ์มาชอบนับตังค์แต่กูชอบอดผัว ถ้าใครเนี่ยอยากจะไปซื้อนะแป้งของพิมรี่พายเนี่ยแนะนำว่าให้ไปซื้อของแท้เท่านั้นนะคะระวังของลอกเลียนแบบถ้าสั่งที่กูอ่ะของลอกเลียนแบบแน่นอน 100% เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ในการจัดจำหน่ายให้อีเป็นบงอีเป็นบอยอะไรก็ไม่มีไม่ต้องไปตามหาข่าววงในบอกมาซุบซิบเมาส์กันลือลั่นมากว่าจริงๆแล้วอีแพมเอ้ย <laughs> ไม่ใช่อีแพมรี่พายพิมรี่พายเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้จะทำแป้งขายนะเธอเขาจะขายไข่ไก่แต่ทำไมชะงักรู้ปะนายกบอกว่าให้เลี้ยงไก่แล้วให้กินไข่อีสัตว์อีพิมพ์ขายไม่ได้เลยดังนั้นมันเลยมาทำแป้งขายเนี่ย650 บาทดังนั้นถ้าอยากได้ก็ไปซื้อนะคะไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันอีดอกแต่กูน่าจะคิดก่อนแล้วล่ะ <laughs> ขอบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งของแป้งอีพิมพ์แป้งพริมของพิมรี่พายถ้าใครอายุมากกว่า30หรือว่ามีรอยเหี่ยวย่นค่อนข้างเยอะเนี่ยนี่เลยค่ะทิชชู่เปียกพอทาเสร็จปุ๊บเอาทิชชู่เปียกซับค่ะมันจะซึมซาบเข้าสู่ผิวได้เร็วขึ้นพร้อมกับลดรอยยางอายของเราไว้นะคะน่าจะแห้งกริบเนียนสนิทเลยนะคะไม่ติดขนตาเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะคะเหมือนขาดผัวอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาไม่แต่งหน้าผัวจำไม่ได้เดี๋ยวผัวคิดว่าโจรเข้าบ้านและต่อจากนั้นนะคะเราจะมาทาปากสีฮอลลีวูดกัน <laughs> ฮอลลีวูดอะไรของมึงแป้งเย็นฮอลลีวูดเหรอ <laughs> ไม่ใช่อ่ะเราใช้ลิปสติกสีน้ำตาลนะคะทาที่คออาตั้งแต่ใช้มานะหน้าไม่เคยเป็นสิวเพราะอะไรอีสัตว์หน้าด้าน <laughs> เพราะบางทีเนี่ยเราใช้ primer แล้วเราไม่ได้ล้างหน้าช่วงนี้ดอกงานเยอะยิ่งกว่าเป็นหนี้20 ล้าน <laughs> มึงจะขยันทำงานไปไหน MadamPam ก็ขยันทำงานบางทีก็ไม่ได้ล้างหน้าไม่ได้ล้างหน้านอนนะคะเป็นคนสกปรกสกปรกก็คือสกปรกยอมรับตัวเองไม่ต้องให้ไม่ใครมาบอกว่าสกปรกนะคะ เป็นช่างแต่งหน้าแล้วทำไมจะต้องแบบว่าแต่งหน้าไปด้วยล่ะอีสัตว์ไม่มีคนขอมึงถ่ายรูปนี่กูเนี่ยมีคนขอถ่ายรูปตลอดเวลาดังนั้นกูต้องสวยตลอดเวลาหน้าผมต้องพร้อมโอ้ยคนอื่นเขาเป็นช่างแต่งหน้าเขาไม่เห็นต้องแต่งหน้าเลยนั่นเรื่องของมึงค่ะ <laughs> เรื่องของมึงนะคะหน้าเนียนจริงๆโอเคเลยเดี๋ยวสามตลับเนี้ยจะเก็บไว้ในกระเป๋าเครื่องสำอางเลยแล้วก็จะใช้แป้งผิดเบอร์เป็นเบอร์หนึ่งต่อ <laughs> คนจะได้ชมว่าสวยอีกไม่รู้ชมเป็นมารยาทหรือว่าชมว่าสวยจริงนะคะเดี๋ยวขอเพิ่มสีน้ำตาลหน่อย เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวกูจะไปทาในน้ำจะไปปลอมตัวเป็นนางเงือก ถามว่าเพราะอะไรอ๋อผัวเจ้ามรดกเลยจับกูโยนน้ำดูซิกูยังสวยไหมใช้แป้งพิมพ์ <laughs> ของใครพิมรี่พาย ปากสีนี้แอนชิลีในตำนาน <laughs> ไม่ต้องถามกันมาแล้วนะคะ ว่าแป้งพริมเนี่ยมีของปลอมหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยกูก็ทำขายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้อยากได้ของแท้ก็ไปซื้อนู่นซื้อที่อีพิมพ์นะคะ พิมพ์เขาทำขาย ส่วนของ MadamPam อ่ะไม่มีแพมรี่พายขายทุกอย่างเหรอ อีสัตว์ไม่ใช่ กูไม่ใช่พิมรี่พาย โอเคนะ ถ้าหน้า matte ขนาดนี้อยากเงาเป็นหนังปลาทูทำยังไงล่ะคะ ไฮไลท์มึงมีไว้ทำไมล่ะ ซื้อสิ ใช้ไปเลยค่ะ ปัดไปค่ะ เดี๋ยวมันก็เงาเองนะคะ ไม่ต้องเงาจากเนื้อในนะคะ บางทีเนี่ยคนเป็นสิวเนี่ยทาเงาเงาแล้วหน้าจะเหมือนกับสิวจะระเบิดนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยให้ถูกต้องกับหน้าแล้วกันนะคะ แป้งพริมเนี่ยมันก็ช่วยปกปิด แล้วก็บำรุงไปในขั้นตอนเดียวกันดงกันแดดอะไรของเขาก็มี SPF 30 มันเขียนว่า UV protection อีสัตว์กูก็ดูตั้งนานหาตัวเลข เอาเป็นว่ามันกันแดดนะคะ จัดไปเลยนะคะเนี่ยใส่ไฮไลท์ของไฮไลท์ไปนะคะ บางทีเนี่ยไปไฮไลท์บนหัวสิวเนี่ยสิวมันจะนั่งลุ้นกันอยู่ว่าจะปะทุใส่หน้าแล้วกูหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าตามนั้นละกัน 650 นะคะ ของแท้แกนจมูกต้อง number one ต้องเป็น original แกนที่ 1 เท่านั้นจำไว้เรามาเพิ่มความสวยให้หน้าผากเรานิดนึงด้วยการใช้ hair shadow MadamPam ค่ะ 1 ชิ้น 300 บาท ถามว่าทำไมถึงใช้ทุกรอบเลยคะ อีสัตว์กูก็ขายของบ้าง แพมรี่พายขายทุกอย่างเช่นกันนะคะ อีดอกขายอยู่ 3 อย่าง แพมรี่พายขายอยู่ 3-4 อย่าง <laughs> อยากดำติดต่อแพมรี่พาย อยากขาวใสก็ต้องใช้แป้งพริม by พิมรี่พาย 650 บาท อีสัตว์แพงกว่าของกูอีกของกู 300 อยากซื้อก็ซื้อ <laughs> ไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องทักลุงลังนะคะเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่านะคะท่านผู้ชมขาแต่เอาตรงๆนะ ถ้าอยากจะแบบว่าหน้าอ่อนๆนะ ใช้แปรงค่ะ ทาแล้วก็เคาะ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 แต่ถ้าเกิดว่ากลัวว่ายังไม่อ่อนเนี่ย ก็นั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ย วนหน้าตลาด 3 รอบนะคะ วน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 ไปนะคะ แล้วก็ตากแดดด้วยแล้วถ้าเกิดว่ากลัวว่าเฮ้ยมันจะช้าเกินไปเนี่ยเอาปี๊บคลุมหัวพอเอาปี๊บคลุมหัวใส่ปุ๊บมันจะเกิดความร้อนหน้าจะละลายและหน้าจะไหลนะคะ หมายถึงซิลิโคนในหน้านะคะ ไม่ได้หมายความว่าแป้ง <laughs> เอาเป็นว่าอยากได้แบบไหนก็จัดไปแล้วกันนะคะ hair shadow MadamPam 300 บาท ค่าจัดส่ง 50 บาท แป้งพิมพ์พิมรี่พาย 650 บาท อีสัตว์แพงกว่าของกูอีก ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวแป้งพริมจากพิมรี่พาย วันนี้เนี่ยกูใช้แป้งถูกเบอร์แล้วนะอีพิมถูกเบอร์แล้วสวยแล้วเป๊ะปังแล้วก็ต้องใช้แป้งพริมจากพิมรี่พายนะคะ ถ้าใครเนี่ยหน้ามีปัญหาหน้าไม่เป๊ะหน้าไม่ปัง อยากสวยทนได้ทั้งวันก็ต้องนี่เลยค่ะ แป้งพิมพ์จากพิมรี่พายอีดอกอยากซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อก็ <laughs> อีพิมก็ขายไม่ได้ <laughs> และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ของดีๆอ่ะอีพิมพ์ขาย อันเนี้ยเดี๋ยวจะไปก๊อปขาย ไม่ต้องถามอีกนะคะ MadamPam คะของก๊อปหรือเปล่าคะของแท้ก็ต้องไปหาอีพิมพ์นะคะ ของปลอมอ่ะมาหามาดาม <laughs> และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ซื้อได้ที่ลิงก์นี้เท่านั้นนะ